ครับผมเช้านี้นะครับเราก็มาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เรื่องของหัวแร้งบัดกรีนะครับ ซึ่งหัวแร้งบัดกรีนะครับ โดยปกติตรงเนี้ยนะตรงที่เราทำการดามตรงนี้มันหักนะครับ ใครที่ซื้อหัวแร้งในลักษณะแบบนี้มาให้ทำการเชื่อมดามก่อนเลยนะครับไอ้รูตรงเนี้ยมันเป็นรูระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราใช้งานไปใช่ไหมเวลาเราใช้งานเราต้องมีการกดการเน้นนะครับ เอวตรงนี้มันจะอ่อนเอวตรงนี้มันจะหักนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กบางมันเป็นช่องระบายอากาศนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อมันหักมานะครับ จริงๆแล้วมันยังใช้งานได้ เพราะว่าตัวแท่งทำความร้อนมันก็ร้อนเป็นปกติเพียงแค่ว่าเอวมันหักเราไม่สามารถเอาไปบัดกรีได้ เราก็ต้องมาทำการแก้ไขโดยการตัดซี่ลวดเล็กๆ ซี่ลวดจักรยานหรือว่าลวดนะครับเหล็กแข็งนิดนึงนะครับ มาดามในลักษณะแบบนี้ ก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC เอาละเช้านี้ก็ทำคลิปมาฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านครับ